โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อตอนนี้ก็มาพบพ่อน้องแหล่อีกแล้วเน้องพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ออกมาเตะตัดพื้นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้อยู่เฮือน อันหน่อไม้ที่ว่าไปหามื้อเช้านี่ก็ได้พอแกงเนาะพี่น้องพี่น้อง แบ่งไว้มกน้ำเพราะว่ามันก็ได้พอแกงแล้วก็มันก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้อง มีหน่อไม้อันปนกันหั่นนะเนาะ โดยออกมาแต่ตัดพื้นกับพ้นตกเลยพี่น้อง เศร้าแล้วบัดนี้ บัดเศร้าบัดตกอยู่ยังเสียงผ้าห้องอยู่พี่น้อง ผ้ามืดอยู่เนาะเออ ไปเอ็นเขาไปตัดพื้นก็ได้เฮ็ดคมน้ำเนาะพี่น้อง แบบแถวนั่นแหละ แถวกกวิกตัดพื้นก็ได้เนาะ พอดีเก็บอัน เห็นเฮ็ดเลยเก็บมาเลยเนาะพี่น้อง ก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้องถุงยางหนึ่งนี่แหละ ได้ดอกใหญ่อยู่ดอกน้อยก็มีเนาะพี่น้อง โดยไปเบิ่งกันเลยเนาะโดย พี่น้องฝนหากระเซ้าตกโห ท้องฟ้าก็ได้ ฝนหากระเซ้าแบบนี้เลย โดยมาเบิ่งอัน ต้มหน่อไม้ก่อนเนาะพี่น้องสิมกแม่เพิ่นว่า จืดแล้วบ่เนาะ ป้าตัวฮ้อน ผู้ น้ำจะจีแห้งแล้วได้แม่
ปงแล้ว
บ่แม่นมันจืดแล้วบ่นี่ เจ้าอันนั้นเบิ่งอยู่บ่
นั่น
เห็ดก็ได้ เห็ดขมพี่น้อง ดอกน้อยดอกใหญ่ปนกันชำนี้ก็พอแกงเลยนะ อ่ะสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
อืม ออกมาแต่อันป่าพื้นก็พอดีฝนตกเลย เอาเครื่องมาเกือบบ่ทัน <laughs> เอาเครื่องแบนเอาหน่อไม้ไปแกงอยู่เตาถ่านมื้อนี้พี่น้องไปหามาแล้วก็ไปแกงอยู่เตาถ่านแล้วก็แกงแล้วกินแล้วแล้วก็เขาตัดพื้นเลย ออกมาฝนตก <laughs> เศร้าแล้วบัดนี้ ได้เฮ็ดออกมาพร้อม มันออกเลยเลยเฮ็ดนี่ก็ได้เนาะ มันเป็นยามเฮ็ด บางคนเขาก็บ่มักกินเนาะพี่น้องเขาเจ้าบ่เคยกิน ผู้เคยกินก็ ไปหาตลอดแบบนี้แหละ คือเพื่อนละตีเพิ่นก็มาหามื้อนี้ก็ คือทางน้องเหลก็ไปหาเลยๆกับ ไอ้ทงน้องลินเนาะพี่น้อง ตะกี้ทางน้องเหลก็บ่เคยกินดอก เคยกินก็โดนๆเลยโดนๆเทื่อหนึ่งเนาะ กินตอนน่ะบ่มักปานใดเพราะว่ามันขมบ่ฮู้วิธีต้มมัน โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ ทั้งแม่เพิ่นสิเฮ็ดหมกหน่อไม้แล้วเนาะต้มหน่อไม้จืดเรียบร้อย ก็สิไปเก็บยานางทางน้องเลยกะยังบ่ได้มียานางซ้ำ ตอนไปหาหน่อไม้กะเก็บมาทางทางมาผู้ ยานางก็ได้ แถวนี้ก็มีพอได้เก็บอยู่เนาะพี่น้อง อ้าผลหากระเซาผู้ทางหลังเอากระถางไปตรงน้ำเนาะ พอได้ใส่ ทางแม่เพิ่นไปหาใบตองแต่ว่าทางน้องแหลนี่สิไปเก็บยานางกับน้องลินพี่น้อง
ไปเก็บแถวได้บัดนี้
แถวใดเจ้าเคยเก็บปะไปนำพาเอ่ยไป ไปเก็บนำกัน
ล้างมือ
อ่าดิน้องลิน อ่ะสบายดีเด้อล่ะ
สบายดี
ปะ เสียงผลก็ยังฮือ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 มาอยู่ เสียหญ้าก็ยังบ่ค่อยแล้วปานใดเนาะพี่น้อง ฝนก็ตกมาอีกเลย ภายในหญ้ามันก็บ่หลาย แม่เพิ่นสิไปหาใบตองแต่ว่าทางน้องแหลสิมาเก็บยานาง มีอยู่บ่อยู่หั่นจ้ะใบหัวสิงไข่ก็ ยังตัดบ่เบิดเนาะพี่น้อง ใช่เลยหลายอยู่บ่
ทางหลุมหลายกว่า เพราะว่าชุมเฮามาเก็บดุโพดมันก็เลยบ่เกิด
มันอื่นได้บ่มีบ่อันนี้มันน้อยมันบ่พอได้นี่
อืม
อยู่ในหัวเนาะมันเป็นในหัวยานางก็ได้ สิเฮ็ดจนหมกหน่อไม้โดนแล้วบ่ได้กินหมกหน่อไม้เนาะน้องลิน มาเก็บยานางให้แม่เพิ่นก่อน ไปหาหน่อไม้ก็พอได้เนาะพอได้ แกงแล้วก็ได้แบ่งเห็นบงน้ำพี่น้อง คะแนนบ่มีคนไปหาก่อนคันมีคนไปหาก่อนไปนำหลังเขาแล้วบ่ได้แหละ นี่ งามๆแต่ว่าใบน้อยเนาะผู้ทางในผู้
เอาแล้วนะ
นี่ ใบมันคือน้อยแต่น้องลิง ใบใหญ่กว่านี้บ่มีบ่
บ่มีเขาเก็บเอาไปแล้ว
บนอื่นได้ซะ บ่พอได้สำนี้เนาะ ขูดเอาโลด จังได้ไว มันมีแต่ใบน้อยนี่นะ
ไป
ไปเก็บทางไหนอีก
พู
ไปไปเก็บอยู่พุ่นอีก
แต่ว่าในนั้นมันอยู่ที่ดินนะ
อยู่ขี้ดินกับล่างเอ้า ย่างไปเก็บยานางผ้าก็ยังดังอยู่เนาะพี่น้อง วันนี้บ่ เด้ยานาง แต่ว่ามันอยู่พื้นแหละ เออแถวนี้ก็มีอยู่เนาะพี่น้อง ยานาง ใบน้อยก็เอาบลิน
เอาเลยแล้ว
แม่สิใส่อัน หมกหน่อไม้
กินกันเนาะ
โอ้ยานางเนาะพี่น้องอันนี้ยังใบอ่อนๆอยู่ เอาตัวนี้ก่อน เพีย ใบอ่อนไรก็บ่เอา แต่นี่ลิน สำนี บ่ได้อ่อนไปได้ติเนาะ มาหูดดูอ่ะถือ เดี๋ยวไปเอาในต้นอันนั้นเอา
พอแล้วมั้งเต็มทงแล้วเลย
เอาอยู่พุ่นก่อน มันงามนี่ เด้ เด้ ไปพอแล้วบัดนี้ เมื่อ ตูบน้อย ทางนั้นก็เขาเจ้าเฮ็ดเฮือน น้องลินมาล่างบัดนี้พี่น้อง ล้างคักๆให้ขี้ดินมันออกเบิดแล้วก็ เอาไปหยองใส่ ใส่กระซาม หาแนวมาใส่ก่อนก็ได้น้องลินหมอหุงข้าวอิหยังก็ได้
มาหุงข้าวไปหมาข้าวแล้ว
มาเขาเลยเอากระซาม
กันนี้แล้ว
มาล้างให้มันสะอาด
สาม
ทงอันนี้มันเปื้อนมันก็ขี้ดินมันก็บ่ออกคือเก่า ล้างให้มันสะอาดสะอาดเด้อ
เอาเจ้าก็เอากระซ้ำมาให้นะ ให้เจ้าไป
แม่เพิ่นเอาใบตองมาแล้วบัดนี้พี่น้อง เอามันคือขาดเลยแม่บัดนี้ เจ้าไปเอาอยู่ไสละใบตองนั่นนะ
โอน
แม่นบ่ ใบบักใหญ่บักใหญ่เลย
ขอน้ำ เอ้ยดอน
แจ้งมาเลยพี่น้องบัดนี้ อืมผู้ได้เปิดเพลงเนาะบัดนี้ อ่ะโดยน้องพ่อแม่พี่น้องทางน้องเหลก็สิไปซื้อผักกระแยงมาให้แม่ อยู่บ้านธาตุบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง อืม สิให้น้องลิ้นเพิ่นขับบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขับได้หรือบ่ครึ่งไปนำเพิ่น คันว่าให้เพิ่นขับไปผู้เดียวแล้วย้านเพิ่นพาล้มเนาะ ขับได้แล้ววะ ได้บ่ ซื้อผักกระแยงมาใส่ หมกหน่อไม้ แม่เพิ่นกำลัง ย่องย่านางถาเนาะพี่น้อง ได้บ่ล่ะ ได้บ่ อ่ะโดยเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังไปไปซื้ออยู่บ้านธาตุ อยู่บ้านอื่นเขาเจ้าบ่ได้ขายเนาะอยู่บ้านธาตุแล้วมันมีห้างหนึ่งเลยเขาเจ้าขายทั้งหมูแล้วก็ ขายผักหลายอัน คนหากระเช้าตกมันก็เลย บ่อนได้เป็นคุ้มมันก็สิมีน้ำเนาะ โดยเนาะจำวิทย์ว่าสิให้น้องลิ้นเพิ่นขับแต่ว่าน้องลิ้นเพิ่น สตาร์ทบ่ได้จักเทื่อสตาร์ทแล้วก็ดับ สตาร์ทอันเหยียบเบรกแล้วก็ดับเลยน้องแหล่ก็เลยมาขับเองซะพี่น้อง มาฮอดหาดแล้วบัดนี้ ทงเท่าใดนะ ห้าพัน ทงห้าพันพี่น้อง เงินให้เรา มาดิ บรรทัด เรียบร้อยซื้อเรียบร้อยเมื่อบัดนี้ มาเริ่มตำเลยเนาะบัดนี้ ตำใส่กับผักขะแยง จะใช้เบิดบ่แม่หรือว่าใช้น้อยหนึ่ง
อืมไม่หลายก็สิใส่เบิด
ย่องบ่เบิดจำเนาะยานางก็ <laughs> หลายโพด โอ้ ตำใส่ครก
ข้าวนี่เป็นตะกินอยู่บ่
จักแหละเบิ่งก่อนบัดใช้ยานางพู้นแหล้วมันจังอันนั้นเนาะ มันยังบ่แล้ว พอแล้วบ่
เดี๋ยว เอามาเอานั้นมาได้แหละ
เอาใส่แล้วบ่ซะอันน้ำยานางนะ
ใช่เลยเด้
อืมคิดว่ายังบ่ได้ใส่ได้
สิเห็นฉัน
ใช่ ชามแล้วบ่
อืม
ได้ประมาณห้าหมกนี่แหละ สี่ห้าหมก หรือว่าหก ทำมาหอดเพราะว่าตำถ่าเลยเนาะมีแต่ถ่าผักชะแงง
มันตอนหมู่พ่อทำบาท
บ่พอบ่ เด้อนี่ใบบักใหญ่นี่
มาแล้ว
ทางนอกแจ้งทางในมืด
อืม
อือหือ ไม่ต้องบ่พออันนั้นอีกบัดนี้เนาะล้นไผ่อีก
มันเริ่มมันก็แตก มันคือไม่ต้องเล่นเนี่ยมันอ่อน ต้องมันแข็ง มันอ่อน แล้วมันก็แตก
ข้างหม้อหนึ่งไว้ถาเลย ไว้ต้มมันเห็ดหมกหน่อไม้หนึ่งโอ้ยเว้าไปแล้วบัดนี้ ใช่แล้วบ่สมัครเพชรนะ
ใช่แล้วนี่
อืม ห่อแล้วแล้วก็เอาไป หนึ่งแล้วก็เซ็ตสิ้นบัดนี้ เอามากินได้เลย <laughs> เบิดเลยได้บัดนี้เดี๋ยวจะห่อนะแม่ เดี๋ยวจะมก
มันทันได้นับ
เรียบร้อยห่อชุดท้ายเนาะพี่น้อง แล้วแล้วบาดนี้ โอ้ค้างหม้อหนึ่งไว้เรียบร้อย อ่ะออกมานอกก่อนบัดนี้พี่น้องเพราะอยู่ในมืด มันยังบ่ได้ค่ำเนาะเปิดไฟมันก็มืดคือเก่ามัน ยังบ่ได้ค่ำปานใดยังแจ้งอยู่พี่น้องสามโมงปลายหนึ่ง อ่ะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากที่นี่ก็ทั้งน้องแลสิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนมื้อนี้แม่เพิ่นเฮ็ดหมกหน่อไม้เนาะพี่น้องเฮ็ดกินแลง อ่ะก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหลตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาถ้าน้องแหลเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี